วันนี้เราเตรียมมาแล้วเนี่ยเป็นตอ นี่ตัวมัน นี่ลูกมันใช่
ลูกอ่อน
ลูกอ่อน
นี่ไปทอด กรอบ
วันนี้จะทำเมนู กะเพราตอ
ต่อ
ตอ นี่กะเพราเราเตรียมมาหมดแล้ว อันนี้พริก ดูนะ วันนี้กุ๊กจะมาจากไต้หวันมาทำเองเลยวันนี้ น้ำตาล โอ้ นี่จะผัดแห้งๆนะ มืดแล้วป่ะ
เห็นนะ
มองเห็นเหรอ
มองเห็น
เราต้องคั่วพริกให้มัน แห้งก่อน มันได้ชุนอย่างนี้ <coughs> อย่างนี้ เนี่ยนะ โอเคพอประมาณนะปุ๊บ เนี่ยเราเตรียมมาหมดแล้ว นี่เป็นตอนะแต่บุกเนี่ยเป็นตอเนี่ย เนี่ย ใส่ลงไป โอ้
กินได้
นี่ใส่หมดแล้วเนี่ย มันเราไม่ต้องนั่นมาก
ไม่ต้องคนมาก
ต้องคนมากเดี๋ยวมันละเอียดหมด
จะแตกไม่ต้องใส่นะไม่ต้องใส่
ไม่ใส่อ่ะไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่หน่อย
ไปทอด มันจะอร่อยเหรอกินอย่างเงี้ย
หน่อย เอาละ
เอาละ
ไฟเราเบะเบาไปเนาะ
มันจะแตกนะ
ไม่ต้องสุกมากเนาะ
มันเดี๋ยว
ไหน เราจะใส่ซอสมาตรฐานเลย
สุกก่อน
เบิร์นไฟเราเบาไปหน่อย ต้องไฟแก๊ส กะเพราลงไป นี่เรียกว่าตอกะเพรา เคยได้กินไหมครับเนี่ย ไหนลองชิมหน่อย จ้าน โอเค ไหนลองเปิดดู โอ้ นี่ กะเพรา ตอ ต่อ เพราะว่าเนื้อมันอ่อนไปเราต้องใส่น้ำหน่อย ทำให้มันจะเละ โอเค ได้ที่แล้ว กินได้เลยตอนนี้อะไรฮะ
ราดเลย
ได้อยู่เนี่ย นี่ชามละ200เนี่ย ฮะ
ถูกไป
เพราะมันหากินไม่ได้เนี่ยนี่นะครับตอนะครับกะเพราตอ ไหนลองกินดูเขาว่าอร่อย โอ้จัน